แสงเทียนที่บริษัทเอกซาวด์ได้จุดขึ้นนั้นขอแสงบารมีจงบังเกิดขึ้นฉับพลันในสถานที่ประรำพิธีนี้ ด้วยแสงยานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทวฤทธิ์แห่งเทวา เทพยดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน สิบสี่ห้องช่องบาดาลขอจงเสด็จมาด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ
เมตตาทวเมสุนันตุบารมีพุทธวมากโร ก็ยัมมทันตาบารมีพุทธวมากโรยัมทันตา นโมโตกโตโตโตสัมมาสัมพุทโตโตสัมมาสัมพุทโตโตสัมมาพุทธัสสะสัมบารมีของพุทธเจ้านาสเดสุโนโยโกนังสัมมโนพุทธสัมปโป นี่บอกว่าจะทำให้ลูกค้าอย่างดีอะบอกไง
ครับผมก็เป็นอันเสร็จพิธีวันนี้ครับเช้าก็เปิดบริษัทสาขาสองเลี้ยงที่ทางครับผมสายอีกนิดครับก็มาที่สาขาหนึ่งครับเลี้ยงที่ทางครับผมครับสายอีกนิดก็มาเลี้ยงรถครับผมครับทุกพิธีมีความสำคัญทางจิตใจมากครับผมครับพรุ่งนี้สิบหกครับตักบาตรเช้าช่วงเช้าช่วงเช้าแจกเงินบ้านเทบงครับหนึ่งร้อยท่านช่วงบ่ายบ้านยางกาหนึ่งร้อยท่านบ้านแก่บ้านนางเมงอีกหนึ่งร้อยท่านครับผมกิจกรรมต่อไปจะคอยอยู่ครับผมคุณครับผม